สวัสดีค่ะ จากช่องปลายฟ้า channel วันนี้เราจะมาตำต้มปลาร้าขนุนนะคะ ปลาร้าขนุน ก็จะมีขนุนนะคะ ขนุนสุกหั่นชิ้นแล้วเนาะ หรือใครจะยังใช้ขนุนดิบก็ได้นะคะ แล้วก็จะวันนี้เราจะเป็นหมูนะคะ หมูติด ติดมันเนาะ หรือใครจะใส่ไปย่างก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่มีไปย่างเราก็ใช้หมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีกระชายข่า หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแห้ง ใบมะกรูด แล้วก็กะทินะคะ กะทิ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะเราไม่มีน้ำตาลปี๊บเราก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่เราก็จะเอาเครื่องแกงทุกอย่างไปโขลกให้เข้ากันนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยต้มให้ยุ่ยโอ้ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมตะไคร้เนาะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมบอกว่ามีตะไคร้ด้วยนะพริกแกงใส่หม้อเลยค่ะเดี๋ยวเราตั้งหมูให้ ให้ยุ่ยก่อนนะคะ เติมน้ำสักหน่อยนึง ใส่พริกแห้งค่ะ น้ำตาลทรายนะคะขนุนค่ะ น้ำกะทิค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย ใบมะกรูด พริกสดด้วยนะคะ ต้มขนุนปลาร้าก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงหน้าตาน่าทานใช่ไหมล่ะ เพื่อนๆอย่าลองไปทำกันดูนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ